ขอบคุณมากค่ะมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการศึกเจ้ามวยไทยนะคะพิกัด 114 ปอนด์ค่ะฝ่ายแดงนั่นคือกริชทองคำ ต.สุรเชษฐ์น้ำหนักชั่งมาเมื่อเช้า 113 ปอนด์นะคะชื่อจริงเขาคือนุกูลสืบเพ่งเป็นชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเป็นลูกของคุณพ่อบุญช่วยคุณแม่ละมุนนะคะชกมวยมาตั้งแต่อายุ 12 ปีปัจจุบันนี้อายุ 18 ปีค่ะชกมา 60 ครั้งชนะ 54 ครั้งแพ้ 6 ครั้งล่าสุดนั้นแพ้คะแนนโฮกุลสิทธิ์ครูวัดที่เวทีมวยลุมพินีค่ะ ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือพิพัฒน์พงษ์จอนพรัตน์นะคะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 114 ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ชื่อจริงคือพิพัฒน์พงษ์นพรัตน์เป็นชาวอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นลูกของพ่อไพศาลคุณแม่พนารัตน์ค่ะชกมวยมาตั้งแต่อายุ 7 ปีปัจจุบันนี้อายุ 17 ปีค่ะ ชกมา 40 ครั้งชนะ 35 ครั้งแพ้ 5 ครั้งล่าสุดนั้นแพ้ TKO ในยกที่ 4 เลยนะคะซึ่งชกกับเทียนชัยกอตะเภาทองที่เวทีมวยลุมพินีค่ะไปชมกันบนเวทีเลยค่ะคุณน้องอาจค่ะ
ครับก็ถือว่าเพดานมวยทั้งคู่เนี่ย ได้ใกล้เคียงกันทีเดียวประสบการณ์ความเก๋า ต่างๆนี่ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับส่วนผลการให้คะแนนของคู่แรกเมื่อสักครู่นี้ 49 ต่อ 47 ก็ห่างกันไปเลยครับแล้วก็ชนะแบบเอกฉันท์นะครับแรงเพชรเพชรเฟอร์กัส ดูว่าคู่นี้เป็นอย่างไรนะครับ ใกล้เคียงกัน ฝ่ายแดง ต่อน้ำหนักให้พิพัฒน์พงศ์นะครับกริชทองคำต่อให้1 ปอนด์ก็ ถือว่าไม่มากไม่มายแต่ว่าเล็กกว่าพอสมควรละอยู่ที่ พิพัฒน์พงศ์จะอาศัยความยาวความใหญ่ให้ได้ประโยชน์หรือเปล่า กระดูกเป็นรองนิดหน่อย แต่วันนี้น้ำหนักตัวชกสบายๆหัวจิตหัวใจเป็นไงไม่รู้คุณประสิทธิ์ทางด้านพิพัฒน์พงศ์
ใกล้เคียงนะครับ เคยต่อยกันมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับอาจารย์องอาจ ทางด้านของกฤษทองคำพลิกชนะในยกสุดท้ายนะครับวันนี้มาเจอกันใหม่เป็นไฟท์ที่2ต่อน้ำหนักเหมือนเดิมครับ
นั่น แต่ดูว่าทางด้านพิพัฒน์พงศ์เนี่ยยังจะโตอีกเยอะนะหน่วยก้านสรีระในสูงยาวทีเดียว
กฤษทองคำนั้นถือว่าเป็นขวัญใจแฟนศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับเหมือนคล้ายๆกับทางด้านของเพชรพนมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
สู้ ประเภทสู้ไง เล็กกว่าแต่สู้ เจอกับใครนี่ประเภท <laughs> รูปร่างเป็นรองก่อนแต่หัวใจเป็นต่อ
แล้วต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ถูกชะโลกจริงๆอาจารย์ชนะมากกว่าแพ้เป็นรองเท่าไหร่ก็พลิกชนะได้นะครับ
ใช่ วันนี้เดี๋ยวต้องดูดิ สถิติเดิมจะช่วยหรือเปล่า <laughs> ก็อย่างว่ายกแรกอากาศวันนี้มาเย็นนะ เครื่องยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่โอ้ยต้องให้เจ็บตัวซะหน่อยมันถึงจะเกิดอารมณ์
นักมวยต้องระวังนะครับอากาศหนาวๆอย่างนี้มาต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหากเกินเยอะๆนี่ต้องทำดีๆคุมดีๆนะครับ
โอ้โห ช่วงหัวต่ออ่ะหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยว